วันนี้ผมกับแม่อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่
มีซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ชอบสีเหลืองไหมคะ
ชอบสีเหลืองไหมคะ แล้วนนท์ชอบสีเหลืองไหมคะ
ชอบทุกสีเลย
<laughs> ชอบสีส้มไหมคะ
ชอบ
ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งหวานฉ่ำ
น้ำจิ้มข้าวมันไก่รสเด็ด
วันนี้สองแม่ลูกฟินมาก อร่อยทั้งสองเมนูเลยค่ะ
แม่ขอน้ำจิ้มนะ มันไม่กิน
อีกแน่
กินแล้วนะ
หน้ามืดหรือเปล่า
ก็มืดอยู่นะ เพราะว่าอะไร
แสง
แสงย้อนแสงจุดที่เรา
น้ำจิ้มหน่อยไหม
พี่นนท์ชิมหมูแม่ไหมหมูอร่อยมาก
อืม